นี่ทุกคนรู้ไหม ในปัจจุบันเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ Information Technology ไอ ที มีบทบาทสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตเศรษฐกิจและการศึกษาเทคโนโลยีสารสนเทศหมายถึงการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์กับการจัดเก็บประมวลผลและสื่อสารข้อมูลเพื่อให้ได้สารสนเทศที่มีประโยชน์รวดเร็วและแม่นยำ ลองคิดดูสิคะทุกวันนี้เราตื่นเช้ามาเปิดโทรศัพท์ดูข่าวหรือดูเวลาในสมาร์ทโฟน เทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบันมีบทบาทสำคัญในหลายด้านเช่น
Briefcase one.
ด้านธุรกิจ ช่วยให้การค้าขายสะดวกขึ้นเช่นการสั่งของออนไลน์การชำระเงินผ่านมือถือ และการใช้ระบบจัดการข้อมูลลูกค้าแบบอัตโนมัติทำให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพมากขึ้น
Adult School two.
ด้านการศึกษา เราสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านอินเทอร์เน็ต เช่นการเรียนออนไลน์การค้นคว้าข้อมูล หรือการใช้สื่อมัลติมีเดียในการเรียนทำให้การเรียนสนุกและเข้าใจง่ายขึ้น
Stethoscope three.
ด้านการแพทย์ แพทย์สามารถติดต่อผู้ป่วยทางไกลได้ส่งข้อมูลผลตรวจผ่านระบบออนไลน์ รวมทั้งใช้เทคโนโลยีช่วยในการวินิจฉัยโรคได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น
Speech Balloon four.
ด้านการสื่อสาร การส่งข้อความโทรคุยวิดีโอคอลหรือแชร์ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดีย ช่วยให้เราติดต่อกันได้ง่ายแม้อยู่คนละที่ เทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบันมีบทบาทสำคัญในหลายด้านเช่น
Briefcase one.
ด้านธุรกิจ ช่วยให้การค้าขายสะดวกขึ้นเช่นการสั่งของออนไลน์การชำระเงินผ่านมือถือ และการใช้ระบบจัดการข้อมูลลูกค้าแบบอัตโนมัติทำให้ธุรกิจมีประสิทธิภาพมากขึ้น
Adult School two.
ด้านการศึกษา เราสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านอินเทอร์เน็ต เช่นการเรียนออนไลน์การค้นคว้าข้อมูล หรือการใช้สื่อมัลติมีเดียในการเรียนทำให้การเรียนสนุกและเข้าใจง่ายขึ้น
Stethoscope three.
ด้านการแพทย์ แพทย์สามารถติดต่อผู้ป่วยทางไกลได้ส่งข้อมูลผลตรวจผ่านระบบออนไลน์ รวมทั้งใช้เทคโนโลยีช่วยในการวินิจฉัยโรคได้รวดเร็วและแม่นยำมากขึ้น
Speech Balloon.
เทคโนโลยีสารสนเทศได้เปลี่ยนโลกของเราให้ก้าวหน้าในทุกด้าน จากโลกที่ต้องใช้เอกสารกลายเป็นโลกที่ใช้ข้อมูลดิจิทัล และในอนาคตเทคโนโลยีสารสนเทศจะยิ่งพัฒนาไปมากกว่านี้อีกแน่นอน เทคโนโลยีสารสนเทศได้เปลี่ยนโลกของเราให้ก้าวการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีสารสนเทศในปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์อย่างมากเช่นตัวอย่างการเปลี่ยนแปลงของอุปกรณ์สื่อสารเริ่มจากการใช้โทรศัพท์บ้านมาสู่อุปกรณ์ติดตามตัวหรือเรียกว่าเพจเจอร์โทรศัพท์มือถือ และสมาร์ทโฟนตามลำดับทำให้มนุษย์สามารถติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็วมากขึ้น ยุคดิจิทัล หนึ่งจุดศูนย์ คือยุคเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ตหรือที่เรียกว่าเว็บแบบอ่านอย่างเดียว Read Only Web ซึ่งเป็นการเปลี่ยนผ่านจากออฟไลน์สู่ออนไลน์เป็นยุคที่ผู้ใช้สามารถเข้าถึงข้อมูลผ่านเว็บไซต์และอีเมลได้สะดวกขึ้น ลักษณะเด่นของยุคดิจิทัล หนึ่งจุดศูนย์ การสื่อสารทางเดียว ข้อมูลไหลจากผู้สร้างไปยังผู้บริโภคเป็นหลัก เว็บไซต์แบบคงที่หน้าเว็บส่วนใหญ่เป็นแบบคงที่ Static Web และอัปเดตโดยคนไม่กี่คน ผู้ใช้เป็นผู้บริโภคผู้ใช้ส่วนใหญ่เป็นผู้รับข้อมูลไม่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างเนื้อหา ดิจิตอล สองจุดศูนย์ คือยุคที่ผู้บริโภคเริ่มมีปฏิสัมพันธ์กันบนโซเชียลมีเดีย Social Network ซึ่งเป็นยุคที่ต่อยอดจากยุคดิจิทัล หนึ่งจุดศูนย์ ที่เน้นการเข้าถึงข้อมูลเพียงทางเดียว ลักษณะสำคัญของยุคดิจิทัล สองจุดศูนย์ การเกิดของโซเชียลมีเดีย ผู้คนเริ่มสร้างเครือข่ายสังคมออนไลน์ เพื่อติดต่อสื่อสารกันได้ง่ายขึ้นเช่นการแชทหรือการเข้าร่วมกลุ่มเล็กๆ ผู้บริโภคเป็นผู้สร้างเนื้อหาผู้ใช้กลายเป็นผู้สร้างและแบ่งปันเนื้อหาทำให้มีอำนาจในการตัดสินใจและมีอิทธิพลต่อแบรนด์มากขึ้น เครื่องมือสำหรับธุรกิจธุรกิจใช้โซเชียลมีเดียเป็นเครื่องมือในการสร้างแบรนด์สร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าและวัดผลการตลาดได้อย่างรวดเร็ว ยุคดิจิตอล สามจุดศูนย์ เป็นยุคที่ข้อมูลมีความสำคัญสูงมากโดยเฉพาะข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data เทคโนโลยีและแพลตฟอร์มออนไลน์เช่นสื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลมีเดีย มีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวัน คนทั่วโลกใช้โซเชียลมีเดียเพื่อ ติดต่อสื่อสาร ทำธุรกิจออนไลน์ อีคอมเมิร์ซ ค้นหาความรู้และข้อมูล แสดงความเห็นและแชร์ประสบการณ์ จากโลกดิจิทัลแบบเว็บ สองจุดศูนย์ ไปสู่ยุคที่ผู้ใช้มีบทบาทมากขึ้นทั้งการสร้างและใช้ข้อมูล ข้อมูลจำนวนมากถูกเก็บวิเคราะห์และนำไปใช้เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีและบริการเช่นการตลาด ระบบแนะนำสินค้า การวิเคราะห์พฤติกรรมผู้ใช้ยุคดิจิตอล สี่จุดศูนย์ เป็นยุคที่เน้นการใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเช่น ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ การเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning อินเทอร์เน็ตของสรรพสิ่ง ไอ โอ ที ระบบอัตโนมัติตัวอย่างการใช้งาน ระบบรักษาความปลอดภัยอัจฉริยะ ระบบการจราจรและยานยนต์อัจฉริยะ การแพทย์และห้องปฏิบัติการที่ใช้ระบบอัตโนมัติ เกษตรอัจฉริยะ Smart Farming ใช้เซ็นเซอร์ตรวจสภาพดิน น้ำ อากาศ ใช้ระบบรดน้ำอัตโนมัติแบบมีการควบคุมผ่าน ไอ โอ ที แนวโน้มของเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีในอนาคตจะมุ่งเน้นไปที่การยกระดับความสามารถของมนุษย์และการทำงานของระบบอัตโนมัติให้ฉลาดและมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยใช้เทคโนโลยีหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง ปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ช่วยให้คอมพิวเตอร์คิดวิเคราะห์และตัดสินใจได้เหมือนมนุษย์ ใช้ในด้านต่างๆ เช่นแพทย์ธุรกิจการวิเคราะห์ข้อมูล สอง การเรียนรู้ของเครื่อง Machine Learning ระบบสามารถเรียนรู้จากข้อมูลและพัฒนาตัวเองได้โดยไม่ต้องเขียนโปรแกรมเพิ่ม สาม ความเป็นจริงเสมือน Virtual Reality วี อาร์ ใช้แว่น วี อาร์ เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมเสมือนจริง ช่วยฝึกทักษะหันสอบประสบการณ์เสมือนโลกจริงเช่นการแพทย์การศึกษาเกม สี่ ความเป็นจริงเสริม Augmented Reality เอ อาร์ นำภาพหรือข้อมูลเสมือนมาซ้อนกับโลกจริงเช่นเกมโปเกมอนโก แผนที่นำทาง เอ อาร์
หนึ่ง SaaS Software as a Service เป็นรูปแบบการให้บริการซอฟต์แวร์บนคลาวด์ที่ทำให้ผู้ใช้สามารถใช้งานแอปผ่านอินเทอร์เน็ตได้ โดยไม่ต้องติดตั้งโปรแกรมเช่น Gmail สอง PaaS Platform as a Service คือการให้บริการแพลตฟอร์มบนคลาวด์ที่มีทั้งซอฟต์แวร์ และฮาร์ดแวร์พร้อมสำหรับพัฒนาแอปพลิเคชัน ผู้ใช้สามารถเริ่มพัฒนา และใช้งานแอปได้ทันที โดยไม่ต้องติดตั้งระบบเอง เช่น Database Server สาม IaaS Infrastructure as a Service เป็นรูปแบบการให้บริการเฉพาะโครงสร้างพื้นฐานของระบบเช่นหน่วยประมวลผล Dropbox เครือข่ายข้อมูลระบบเก็บข้อมูล โดยผู้ใช้บริการสามารถเช่าเวลาในการประมวลผล ซื้อเวลาและขนาดของช่องสัญญาในการส่ง ข้อมูลหรือขนาดของพื้นที่เก็บข้อมูลจากผู้ให้ บริการได้เช่น Dropbox